ไม่อยากได้
ให้ AI
AI ที่เอามาเจนมันมากกว่า
เออเนี่ยก็ทำ AI นี่แหละเอา
เออ
นี้ทำ
อะไรลูกอยากได้ AI มาทำอะไรนะลูก เฮ้ยใครจะมาดูว่าเวลานี้ถามจริงเปิดก็เปิดอยู่10 นาทีก็ครบแล้ว
เอาแล้วจะไลฟ์ทำไมทำไมไม่อัดวิดีโอแล้วเปิดแล้วค่อยเอาคลิปมาลง
หมายถึงว่าอย่างน้อยคือให้
YouTube
เออขี้เกียจ
อืม
แล้วเมื่อกี้เขาก็บอกว่าเอาไลฟ์เลยไลฟ์เลยผมก็ไลฟ์เลยดิ
เห็นไหม มันจะได้มีคลิปอยู่ใน YouTube ไง
เอ้ยสักนิดเดียวแล้วกันจากรอย
อ่ะ
JohnHarper
อืมให้คนดูด้วยเพราะว่าคุณเก็บมานาน
เออเก็บมานานเหลือเกินจริงๆฟาร์มแบบขี้เกียจแต่ถ้าฟาร์มแบบจริงจังก็ไม่นานขนาดนี้หรอก เรามานับกันดีกว่าว่าเรามีกี่หมื่นล้านลูก
แล้วประเด็นนะไปฟาร์มฮารุนะแม่งเอ้ย
มอสกิโต้10 20 30 40 50 56ลูก แล้วก็ B 10 20 30 40 48ลูก56บวก48
56บวก 48 104
เฮ้ย
ใช่ไหมน่ะ
อืม
ใช่เปล่า
ใช่ เป๊ะเลย
โอเคคุณกดเครื่องคิดเลข
ถูก 100%ไม่ได้โกดผมคิดในหัว
เฮ้ยโชว์ตึงว่ะ ถูกเพราะว่า48เออถูก แล้วก็มาต่อกันที่ Blackbird Blackbird นะ
คุณไม่ต้องเอาออกมาเยอะหรอก
ไงนับอยู่นี่ไงเอาไปเรียงข้างในนู้นก็ได้นี่ว่ะเปิดเป็นอันๆไป Blackbird มี10
อืม
20 30 38ลูก Blackbird Blackbird ไม่ออกยากขึ้นนะเนี่ย Blackbird B
<chuckles>
ไม่รอบที่แล้วผมรู้สึกว่าผมเปิด Blackbird แล้วมันเยอะกว่านี้อันนี้มันไม่เยอะเท่าที่ควร
แบล็คเบิร์ดทีออกยากก็ดีแล้วนะ
Blackbird B ออกยากอะไร Blackbird A นี่แหละ
อ๋อถ้าเป็น A อ่ะออกยากแม่งไม่ดีเลย ตัวทำเงินเลย
ใช่ B เนี่ยแม่งออกมาเยอะกว่าเป็น10ลูกเลย
เออ
10 20 30 40 44ลูก บวก44แล้วก็มี Anubis Anubis มีเท่าไหร่วะเนี่ย30 38ลูก แล้วก็มี Anubis B อีก25ลูก ทั้งหมด249ลูก
249อู้เกือบ300อยู่นะ
อ่ะขาดอีก51ลูกซึ่งผมไม่วิ่งแล้ว
อืม
<laughs>
อืม
มาเปิดเมนฟิสโตหรือว่ามอสกิโตกัน เดี๋ยวคำนวณ M นี่ก่อนตอนนี้มี130
ขายพี่พร
เท่าไหร่วะ
เอาเอ็มมาขายพี่พร
อืมช่วงนี้เรทดีนะ
130เขียนไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูว่าหักล้างกันเหลือกี่แสนล้านเอ็ม
ทำไมคุณไม่พิมพ์ไว้ในกระซิบวะ
มาพิมพ์ในนี้ดิ
หรือไม่ก็ปาร์ตี้
ทำไมอ่ะ <laughs>
อันนี้เวลาคุณเปิดมัน ไม่บอกหรอกว่าคุณได้ อะไรแล้วมันจะไปอืมไปเรื่อย
มันก็ไม่ได้บอกอะไรเป็นพิเศษนะ ไม่เป็นไรไลฟ์ไว้เฉยไป10ลูกแรก เมนฟิสโต้10ลูกแรกตึบ 480,000 480,000 480,000 ออก2ลูก โหไฟมา2เอาแค่ข้างกับหน้าได้ไหม
ๆเฮ้ย
เอาแค่ข้างกับหน้าได้ไหมขอข้างกับหน้าล้วนๆเลย10ลูกอ่ะ10ลูกอ่ะข้างกับหน้าล้วนๆเลยได้ปะไม่เอาวิงด้วย โหไฟมา10ลูกแรก
ข้างกันหน้าเฮ้ยดวงดีอยู่
ได้ไฟมา 3ไปบีต่อ <laughs> เปิดสลับ หลังคา
คุณ เซต M ไว้ยังอ่ะโอ้คุณมี M เท่าไหร่
เสร็จแล้วนี่ไงเขียนไว้แล้ว
อ๋อ
เขียนใส่เครื่องคิดเลขไว้แล้ว
ถามด้วยนะมีคนรับไหมรับเซ็ตไหม
250,000มีใครอยากได้ไหมครับเดี๋ยวขายให้แยกมันเซ็ต เหมือนแคปบีมันจะมีแค่ตัวสปอยหลังปะวะ
เออ
ที่เหลือมันน่าจะ240,000 420,000หมด เราจะไปยากแลแล้วก็ขายลงตลาดไปดิ เฮ้ยขายลงตลาดไม่ได้นี่หว่าเดี๋ยวต้องเอาไอดีให้เพชร
สรุปเพจรับเต็ม
เพชรรับเต็ม โยนก่อนไปเดี๋ยวค่อยมา
เก็บไว้อย่างละเซตไง แล้วก็คุณก็ส่งไปตัวคุณขายนอกแค่นั้นเอง
คุณเปิดในนี้เลยก็ได้นะ
โอเค
เปิดในร้านอ่ะคุณไม่ต้องออกข้างนอก
มัน โอเคเดี๋ยวนะเราขาดอะไรวะ1 2 3 4 5 6 7 7วิ่ง8เหลืออะไรวะ สปอยหน้า สปอยหน้าสปอยหลังอยู่นี่
ไปหลัง
สเกิร์ตข้าง
ข้าว
ฝากระโปรงหลังคาอ๋อไฟหน้าไม่ออก มันออกแต่ไฟท้าย ใช่ไฟหน้าไม่ออก ไปเลยแล้วกัน ไปกันไวๆ
อ้าวสยุตตีวีล็อกไอแล้วเหรอ
เมื่อคืนมันก็ตี
แสดงว่าเมนฟิสโตก็อยู่กับแคป
ตีกับ
A เหมือนกันตังเหมือนแบ็คเบิร์ดเลย แล้วไฟหน้ามันอยู่แคปไหนอยู่แคป A แน่เลยแบ่งกับแคป B แต่มันไม่ออกที่ผมไม่ดิ B เหมือนจะเป็นอันนี้อ่ะ240,000 250,000 3ชิ้น นี่ไงไฟหน้าก็อยู่อ๋อไฟหน้าอยู่ B ไฟหน้า
อืมไปแล้วมาละ มันก็ไปใส่โกดังไว้ก่อนเลยเซตที่เป็นเซตอะ
เอาไปยัดโกดัง 2แล้วกัน ไฟหน้าไฟท้ายกระจังหน้าวิงหลังคา แล้วก็หน้าหลังข้างฟ้ากระโปรงโอเคที่เหลือเปิดระเบิดได้ ตูม แต่ ES อาจจะเก็บนะเอาจริงๆอ่ะ ES อาจจะเก็บนะ
เออมันมีดอก ES ด้วยนี่
ใช่
ใช่ไหม
ES อาจจะเก็บนะเพราะอนุบิสมันขายได้เรื่อยๆหน้าหลังข้างนะ
ก็ส่งไปให้ตัวเองก่อนแล้วก็
โอ้โหอย่างเน่าเลย10 เม็ดเนี่ย โอ้โห
ไม่ถ้า
เอาไปตั้งตลาด
เปิดมันจะลง
มันต้องส่งไปเป็นแคปอะดิแต่ก็เปิดอะ
N1Z30 นี่มันตัวของไอ้ 6UZ1 ป่ะ
ฮะไม่ใช่ ไอ้นี่ของใครวะที่อยู่ HK อะ ไอ้คนชื่อณัฐวุฒิอะ ที่มันมีเซตเสือพุ่งบวก10อะ
อืม
ที่เทสลาออฟโทนอะ
เสือพุ่งเหรอ
ไอ้ SP 100ป่ะ หรือ Boost Overdrive 100นะ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ใช่ไม่ถึงไม่ถึง แต่เยอะ ไม่ถึงแต่เยอะเยอะเยอะพอสมควร
แซลมอนไฮครับ อารยาไฮครับผมสวัสดีครับ
น่าจะแรงถ้าดูออกอะแรงแรงกว่า ESP อะ
โอ้โหไฟท้ายโคตรแน่นเลยเซตเนี่ย ชิปอย่างหายละ
แต่ SP เขาน้อย
20 ลูกไฟท้ายอย่างเยอะ
ไปทัก
โคตรอภิมหาไฟท้ายเลยอ่ะ
เจาะรู้เจาะรู้
โอ้ยนี่ก็จะเจาะทั้งวัน ตีท้ายถอย คือต้องอธิษฐาน B ให้สปอยหลังเราออกอ่ะเพราะที่เหลือมัน 240,000 กับ 120,000 อ่ะ ไอ้ 480,000 มันอยู่กับแคป1 2 อันอ่ะแล้วแม่งแคป1เมื่อกี้แม่งออกแต่ไฟท้ายอ่ะ2 ชุดอ่ะ จะบ้าตาล
อยู่นะ
ถ้าเราเปิดได้สปอยหลังเราต้องหยุดก่อน โอ้โห กระจังหน้ามา2แต่กระจังหน้ายังแพงกว่าไฟนะ โอ้โหกระจังหน้าหลังคาล้วนๆเน้นๆแม่งดีแค่10 เม็ดแรกปะเนี่ย เอ้ยได้ละหมดพอดี10 ลูก10 ลูกได้มาอันนึง หยาบเลย ข้างข้างโอเคข้างหน้ามา วิ่งไม่เอา เปิดไป เรื่อยๆ โคตรเศร้าเลยว่ะ
พี่เฟิร์สดูดิ
หึ อะไร สตรีมเนี่ย
<laughs> เนี่ย ไอ้เหี้ย นี่ก็อยากลองนะเนี่ยว่าเออว่าจะแต่งเท่ไหมไอ้เหี้ยแล้วดูดิไอ้สัตว์ อย่างกากเลย <chuckles> อย่างขำว่าแล้วดูดิเนี่ยไอ้เหี้ยยังเห็นรอยไฟหน้าอยู่เลย
ไม่ได้
แล้วดูไฟหลัง
นั่นแหละมันไม่มัน
เอ้
นี่นะเนี่ย
ย
แล้วดูแล้วดูแล้วดูดูด้านข้าง แน่หายไปเลยแน่
เออพี่ร้องหมดแล้วอันเนี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัส ว่าจะลองหลายรอบ กำที่
มันร้อยถ้า เซต Huracan ใส่กับเซตอื่นอะ
ใช่มันบั๊กหมดแหละ
ไฟหน้าไฟท้ายมันร้อย
ใช่ทุกอย่างทุกอย่างมันต้องใส่ตามเซตมันใส่แยกเป็นชิ้นๆไม่ได้
ใช่ คนออกแบบเขาออกแบบมาแบบนั้น
ใช่เขาบังคับใส่8 ชิ้น พอถ้าคุณใส่แค่ไฟท้ายไฟท้ายมันจะลอยต้องใส่สปอยหลังใส่สปอยหลังก็ตามถามหาหลังคาอีกไม่งั้นไฟท้ายไม่เข้าทรง
นี่ก็ได้
หลังคามาก็ดูแปลกต้องหาวิง
โคตรเก่า
<laughs> เอาดิ
อืมสเกิร์ตสกัดเข้ามาสเกิร์ตก็ต้องมีสไปหน้า
พอมีสปอยหลังแล้วสเกิร์ตก็จะลอยก็ต้องใส่สเกิร์ตข้างพอใส่สเกิร์ตข้างไม่มีหลังคา หลังไอตัวประตูก็จะลอยเอา
ไฟหน้ากับไฟท้ายมันเท่นะแต่ไอ้ที่
ส่วนแบ็คเบิร์ดน่าจะได้โยนหมดอะไม่น่าได้เก็บ สรุปก่อนนะว่าอันแรก วันนี้เราได้มา150 ล้านเรามี130 ล้านเท่ากับว่าเมื่อกี้20 กว่าล้านโอเค ไปก่อนเลยบู สปอยหลัง
ไฟหน้ามันสวยอ่ะอย่างชอบ
ปอยหน้า
เนี่ยแต่ใส่แม่งโคตร
สเกิร์ตข้างแบ็คเบิร์ดมันค่อนข้างรวยอยู่แล้วแหละถ้าเปิดได้ wing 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 เนี่ยกรีดอยู่ เนี่ยถ้า wing มาอย่างเงี้ยเปลี่ยนละเปลี่ยนเปิดบีเลย
หนึ่งในสามอ่ะ
แล้วเปิดเสียหนึ่งเปลี่ยนเปิดเสีย3 อันก่อนแล้วมาเปิด1 อันแล้วก็ไปเปิดนะ เปิดไฟหน้าไฟท้ายให้ออกก่อน อีกอันหนึ่งไหม โอเคเปิด เหลี่ยมไง
เหลี่ยมคมๆครับ
เหลี่ยมคมๆโอ้โหวิ่งมาอย่างนี้ก็เปิดทิ้งไปเลยยาวๆ ชิ้นไหนแพงสุดฮารุนะครับ ทุกคันมันสปอยหน้าสปอยหลังสเกิร์ตข้างมันแพงหมดอะดิ ใช่มันมี3เซตไง มันจะมีแคปบีที่มันไม่ค่อยมีตังค์อะไร ปล่อยหน้ามาลูก สวยสเกิร์ตข้างได้อยู่ แล้วก็เปิดนี้ทิ้งไปก่อน4 อันโบ๊ะโบ๊ะ ถ้าราคาแพงสุดก็ต้องเป็น ES เพราะ ES มัน 500,000 อยู่ตัวเดียวเด่นๆ S คาราบาโจ แต่ก็ไม่ได้ drop ง่ายนะ โอ้โห วิ่งมาอย่างนี้เปิดทิ้ง2 อันเลย เปิดทิ้ง2อันแล้วก็เปิดลูกหนึ่งเปิดล่าง2อัน โอ้โหวิ่งมาอีกแล้ว ลูกเดียวเปิดไปเปิดมาครับล็อกหลอกครับหลบแบบดิจิตอลแบบดิจิตอลเลย
ไปเต็มเลย
ดิจิตอลป่ะ ได้อยู่
ล็อกหลอบยังไงให้มีไฟเต็ม <chuckles>
ทำไมคุณไม่เปิดแบบผมวะ
เปิดยังไงอ่ะผมไม่ชอบเปิดย้ำมาดิผมชอบเปิดสลับไปสลับมาอย่างเงี้ยหลอกลวงตัวเองดิ
ไม่ผมเปิดให้มันได้สปอยหลังสปอยหน้าสปอยหลังสปอยหน้า
เอ้ย
นี่
ขี้โม้ไม่เชื่อหรอกไปสอบมา
เอ้า แล้วปู่เคยเจอแล้ว
<laughs>
ก็นั่นแหละเขาก็ได้ช็อตนั่นแหละเขาก็โม้จนลูกบวช
ใช่ แต่ว่าของแบ็คเบิร์ดอ่ะที่มันได้ตังค์เยอะสุดเพราะว่ามัน 480,000 3ชิ้นมันอยู่ใน cap เดียวเลยไงมันอยู่ใน cap A cap เดียว cap B มันไม่ค่อยได้อะไรอยู่แล้วไปไหลไฟหน้ามาสปอยหน้าก็ต้องมา2อันเอ้ยไม่ได้ได้สเก็ตข้าง แล้วก็ไหลไฟหน้ามา2อัน เอ้ยไฟหน้าไฟท้ายออกมาแล้วไปเลย1 2 3อ่ะโอ้วิงออกเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย <laughs> วิงออกน่ากลัวแล้ววิงออกอะ เกียร์ไฟมาไป ไฟมา2อันไปไหล ไหลลื่นไหลลื่นโอ้โหวิงเฮ้ยเซตนี้วิงมันออกบ่อยเกิน จะให้กูบินให้ได้ว่างั้นน่ะ เฮ้ยวิ่งอีกแล้วแสดงว่าวิ่งไปแล้วอันเนี้ยโอ้โหวิ่งมาอีกเอาไปให้หมดไป เออ เปิดด้วยความเชื่อตัวเองล้วนๆ โอ้โห อือหือ เละ เละ โอ้โห วิ่งมาเพียบ คือจะให้บินให้ได้ว่างั้นกลัวบินไม่ได้เลย ไปหลังมาอีกอันนึง วิ่ง จะได้ถึง 70M ไหมเนาะ
ถึงมั้ง ถึงแล้วเนี่ยถึงเปล่าวะเริ่มต้นมีเท่าไหร่
ถึงอยู่ เริ่มต้น130
อ๋อ
กลัวไม่ถึงอ่ะเพราะว่ามันถึงยากอยู่เพราะว่า Blackbird มัน drop น้อยอะดิ ตอนนั้นที่เปิดรู้สึก Blackbird จะเยอะกว่านี้ตั้ง10-20 ลูกอะ
อืม
Blackbird A ด้วยนะ wing ไม่ต้องคาดหวังเลย wing เนี่ย จะเอาหน้าหลังข้างอย่างเดียว โหถ้า ES เจ๊งนี่คือจบเลยนะเพราะ ES ได้ชิ้นแพงเหมือนกัน นี่ไงข้างมาแล้ว 480,000 นี่ไง 480,000 อีกอย่าง ES มันขายนอกได้ไงมันไม่ต้องไอ้นี่ตลอด
ใช่
เฮ้ยสเกิร์ตข้างมาเยอะอยู่10
ไม่
ลูกได้สปอยหน้าสปอยหลังสเกิร์ตข้างมา7เลยเหรอเฮ้ยได้อยู่นะ ฝาโปงไฟท้าย ฝาโปง ไฟท้าย ไฟท้ายฝาโปงปะเนี่ยเอ้ยหลังคาว่ะ มันเปิด pattern เดียวกันเลยฝาโปงไฟท้ายไฟท้ายฝาโปง <laughs> pattern แม่ง เอ้ยเกิดข้างมา วิ่งมาโยนทิ้งกัน ปล่อยหน้ามาปล่อยหน้ามาลูก ปล่อยหน้าไหลมาหน่อยลูก ดูอยู่ดูอยู่แม่ดูอยู่ลูกแม่ดูอยู่แม่ดูอยู่แม่ดูอยู่ลูกอย่างนี้สิดีลูก ดูอยู่ค่ะดูอยู่ดูอยู่ค่ะดูอยู่
ผมว่าไฟหน้าไฟท้าย แล้วก็ไอ้ส่วนล่างอะหน้าข้างหลังขายได้อยู่นะ
ไฟหน้าไฟท้ายขายไม่ค่อยได้นะผมตั้งแบบตั้ง150,000ยังไม่ออกเลยบางทีอะแต่บางวันก็ออกแล้ว
ใส่อะไรกันวะ
เขา
พี่พร
ไปใส่ไฟหน้า F33 ไง
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวผมย้ายไป
ก็ต้องหน้าข้างหลังนะ
ใช่
หน้าข้างหลังวิงงี้ไหม
วิงไม่ใส่วิงไม่ใส่เป็นล้นๆไงเป็นสายแต่งล้นๆอ่ะแต่งแบบซิ่งอ่ะ
วิงออกไหม
แต่มันก็แล้วแต่บางรอบไงบางคนเขาก็หา full set ไงมันถึงขายออก ดูอยู่ครับดูอยู่ดูอยู่ครับดูอยู่ เฮ้ยออกอย่างดี เฮ้ย โอ้ยวิงโผล่มาหนึ่งอันเฮ้ยได้วิงอันเดียวเองว่ะนกปูด
พร
อืม
พร
เอาเรื่อง
ว่า
รับดิ
อะไรวะ
เครื่อง
เฮ้ย
ภาพ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเกินไป
เฮ้ยเกินไปเฮ้ยเกินไป
สัส
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
เฮ้ย
ไม่ใช่แต่หน้าข้างหลังหน้าข้างหลังนี่แหละ
เฮ้ย เออหน้าข้างหลังหมดเลยอ่ะ
ของอะไร
อนุบิสอะเด480,000เหมือนกัน
เขาบอกได้วิ่งอันสุดท้ายพอดี
กันเขาบอกว่า9ลูกเปิด ได้นี่ไง เรียงนี่เรียงนี่เรียงเรียงเพื่อความสวยงามกันเรียงเพื่อความสวยงาม
เนี่ยแหละจะถึงก็เพราะไอ้พวกนี้แหละ
ใช่ ดันดวงดีไง แบบเปิดไอ้เม็ดหลังๆอะ คลังแสงสปอยหน้าสเกิร์ตข้าง <laughs> คลังแสงครับ แล้วเราก็ต้องส่งไป ID เราชุดหนึ่งแต่มันต้องดูตลาดอะดูตลาดแล้วแต่วัน วันไหนที่มันมีแล้วมันก็นะคนก็ไม่กด อ่ะอย่างน้อยมันขายได้ 7-8 แสนอะเออ มันไม่เท่าฮอลัสหรอกแต่ว่าบางทีมันแต่งสวย ไหนวะเอ็กคาบาโจอนุปิส
เฮ้ยแพงนะผมว่าแพงกว่า
600,000
Horus นะ Anubis อะ
เออมันบางวันมันแพงกว่าไง
อืม ไอ้หน้าข้างหลังอะ ก็อย่างไงหน้าข้างหลังมันบังคับใส่อยู่แล้ว
ใช่
หน้าข้างหน้าบังคับใส่แน่นอน
นั่นดิส่งไปกี่ชุดดีวะถ้างั้นอะสองไปสองสามชุด
หน้าบังคับใส่สุดๆเพราะว่าหน้ามันสวยกว่ามาก
อืม
แต่ข้างกับหลังอะแล้วแต่คนอย่างผมก็ใส่แค่หน้านะถ้าผมจะใส่เซตใหญ่ข้างกับหลังผมใส่ Horus
บางคนเขาชอบสองท่อไงบางคนเขาชอบท่อเดียวก็ส่งไปสามชุดแล้วกันเก็บไว้ก่อน ก็เท่ากับว่าสามชุดมันก็จะหายไป9ชิ้นใช่ปะ
อืม
อืม ถึงถ้าโยนด้วยอ่ะถ้าโยนพวกเมื่อกี้ด้วยก็ถึง แล้วก็
โอ้นี่จะถึง
เออแล้วก็มีเมนฟิโซอีก9ชิ้นเนี่ย น่าจะถึงอยู่
ถึง 200M พอดี
อืม เมนฟิโซจะเก็บดีไหมวะมันไม่ค่อยมีใครเอาหรอกมั้ง
อื้อฮือใช่
เออเซตอะตอมิกอะโยนดีกว่า
ส่วนใหญ่เขาไปดู Diablo แล้วไงมาดู
อืมหาเดียโบมัน top ไง เซตบอลอะหายากกว่าเดียโบอีก
เป็นมันสวยกว่าด้วย Diablo
ใช่ หมดละของแคปซูล
โอ้เกือบ
item หมดละเดี๋ยวค่อยดีเพชร
นี่ขายให้พี่พร
อันนี้ก็จะขายอย่างเดียวเลย
เนี่ยแม่พิมพ์เหล็กอะไม่ขายอะ
ไม่ดิต้องดึงของออกจากตลาดก่อนอะของชิ้นไหนแพง เออยืนดึงเซ็ตซูเปอร์ฮอร์เน็ตมาโยนตลาดแม่งเลยไอยโยนร้านเนี่ย ขี้เกียจเอาไป
อย่าดึงไต้ฝุ่นมาโยนนะ
ก็หาอยู่นะ แต่ก็ต้องดึงอ่ะเออ ต้องดึงคืนหมดเลย
ก็ดึงอะนั่นแหละหมายถึงอย่าดึงมาโยนดึงอันที่โยนก่อนจะได้ไม่งง
กลัวลั่นนะดิ
ดึงอันที่โยนก่อนจะได้ไม่งง
อันนี้รอจดหมายเข้า แต่เดี๋ยวต้องไปสลับ ID ย้ายของอีกนิดนึง เจอกันครับทุกคน แวบมาแค่นี้แหละ มาบอกลา ID JohnHarper 20 นาทีของเรา ไม่เท่ากัน <laughs> เดี๋ยวนะ ตอนนี้เรามีเท่าไหร่นะ 199 M ใช่ไหม
อืมใช่ตีละ200
199 M 500,000 99
พี่พรรออยู่นะ
เท่ากับว่าได้ 69M 228,200 เลน
อืมแต่คุณ
แต่ถ้าโยนไอ้เมื่อกี้อีกเท่าไหร่นะ
9ชิ้นอ่ะ
9 ชิ้นตี 480,000 ก็ได้ 480,000 9 ชิ้นอะ ก็ได้อยู่นะ
ก็ประมาณ 4M
ก็ถึงอยู่ 70M
อืม
ใช่ปะมันกี่ชิ้น
ได้
4 5 20 2M
ใช่ใช่ใช่ 480,000คูณ9ก็ประมาณ 4M
เกือบ 4M
อืม
ก็จะได้เป็นประมาณ 73M นะ รายได้ทั้งหมดฮารุนะ 240กว่าลูก
ได้มาทั้งหมดเท่าไหร่
ให้มา เท่าไหร่วะ 73M ถ้าโยนทั้งหมดเลยนะ ไม่เก็บเลยไม่กัก
มาแล้ว
เพราะว่าผมไปโดนในนี่เยอะอยู่ไอ้ นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นเนี่ย
มีฟิโต้
ไปโดนไอเซตเมนฟิโซอะเยอะอยู่ จุกอยู่ เอ้า จดหมายเต็ม แม่งเอ้ย ต้องไปเอาของ Super Hornet มันขายได้ปะวะ ไปเข้าแนวตลาดขายดีกว่า ไป รายได้ทั้งหมด 73M ฮะ โดยประมาณ
ฮอนเน็ต50 บาทดูทรง
นั่นแหละ ราคานั่นแหละ